คัมภีร์ข้อไหนหรือว่ามันมีอะไรไหมประโยคเด็ด
มันก็ไม่รู้ยายก็อ่าน พระคัมภีร์สดุดีอ่ะ
อืม
มันโดนใจ
เออมันโดนใจเนาะ
มันโดนใจแล้วก็พอดีลูกชายลูกหลานยาย ยายก็เปรียบเทียบนั่นเนี่ยแม่ไปโบสถ์แล้วมันดีอย่างเงี้ยลูกลูกฟังแม่ไหม แม่อยากจะเล่าให้ฟัง
อืม
ก็พอดีลูกชายก็ฟังเสร็จก็ เชื่อ หลานสองคนที่เรียนอยู่ก็ ดีจังนี่แม่ สอนเหมือนแบบว่า ได้คำมาจากพระเจ้าแล้วก็มาบอกหนูหนูก็ดีใจ
อืม อืม
ว่าเป็นแม่แบบสอนไม่เหมือนกับใคร
อืม
เอาลงของเช้ามาเนี่ยลูกต้องอธิษฐานนึกถึงพระเจ้าอย่างเดียวลูกครอบครัวเราล่ะ จะมีสุข
อืม
ใครก็ช่วยไม่ได้แม่เห็นแล้ว พระเจ้าองค์เดียว ทั้งครอบครัวยายก็ มีสุข ปลื้ม
แล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยน
โอ้เหรอ มันมีความสุข
ลูก